สำบายดีจ้า อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี สำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน คลิปนี้สิมาขุดจิโป่ม พาหมู่เจ้ามาขุดจิโป่มอยู่ทุ่งนาจ้ะ เห็นขวยไว้หลายๆ มื้อนั่นน่ะ ก็เลยสิมาหาเลาะขุดเบิ่งหั้นนะ หาเทื่อได้จักขัวนะ เป็นสีแสบๆ มื้อนั้นขุดไป ไปคั่วกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมายาวอีกซั่นเด้ มาผู้เดียว พ่อใหญ่บ่ได้มานำ มาลาวก็เนาะ แดดมันฮ้อนหั้นนะ มันก็สิอยู่ยากจักหน่อยเนาะ คนเป็นเบาเนาะ บ่คือข่อยเด้ ข่อยมันทรหดอดทน <laughs> ยายจ่อยสู้ตายเด้ข่อย <laughs> เอ้ย ไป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  อย่าคาแต่เว้าว่าติ โอ้ย ดีดดีดดีด นี่ล่ะ เฮ้ย ชุบ นี่ นี่ โฉมหน้า โฉม เห็นแต่หาง เห็นแต่ดากฟันกีดีอยู่ นี่ โอ้ย โอ้ย พี่อีกตัวหนึ่ง ข่อยสับ ข่อยบ่เห็น อยู่ฮูเดียวกัน นี่ แต่ว่าก็คุ้มอยู่ กัดข่อยอีกแล้ว ได้สองตัวจ้ะ นี่ ตัวผู้กับตัวแม่ ตื่นก็ตื่น ตื่นพี่น้อง สับแจ๊กๆ บ่ทันพอคาวอยู่ฮอดล่ะ ฮู ถ้าเป็นฮูว่างๆ สิเพิ่นบ่มีตัวแล้วเด้อพี่น้อง นี่ เพิ่นตายแล้ว นี่ ตายแล้วจ้ะ เพิ่นออกมาผสมพันธุ์ ตัวผู้เพิ่นก็ตาย ตัวแม่วางไข่แล้วก็ตาย นี่ฮูนี่ก็บ่มี บ่มีจ้ะ ว่างเปล่า ฮูนี่ก็ว่าง อันฤดูผสมพันธุ์เพิ่นเนาะยามนี่ ตัวผู้คันเพิ่นผสมพันธุ์แล้วเพิ่นก็ตายจ้ะ คันตัวแม่เพิ่นก็มีไข่เพิ่นก็วางไข่ไว้แล้วเพิ่นก็ตายคือกันจ้ะ วับ <laughs> ล้วงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ เห็นแต่ขาดีดตับๆ อยู่นี่ เห็นแต่ขาดีดตับๆ เอาเนี่ย หยุด เจ้าสิไปไส ถ้าสิกัดมือข่อยแท้เจ้า เอา มีจักตัว มีตัวเดียว แต่เก่าเพิ่นมีฮูละสองตัว ตัวผู้ หนึ่งตัว โอ้โห โอ้ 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 สุดซอย ฮูนี่มีสองตัว อีกตัวหนึ่ง สองตัว สองตัวจ้า โอ้ ตัวใหญ่ เฮ้ย ชุบ เฮ้ย ข้าแต่หยอกมันอยู่ เฮ้ย ตัวบัดนี้ โอ้ย เสียละ โอ้ย โอ้ย เสียละ เห็นดากอยู่ไวๆ อยู่ว่าหั่น ฮูแรกถึงแล้ว ขวยเดียว ขวยเดียว ฮูที่สอง เหลืออีกสองฮูบาดนี้ ฮูที่สี่นั่นขุดไปแล้วบ่มีตัว ขวยเดียวได้สามตัว แต่ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง แท่หน้ามันค่อย งวยหน้างวยหลังอยู่ยังวะ โอ้ย ปั๊บ ตกไฮ่นามาหั่นข่อยก็ได้ ซ่าน้ำกล้อง นี่ฮูหนึ่งทางนี้บัดนี้ ขวยเดียว กองแกงกองแกงจักหน่อยเด้อพี่น้อง ทั้งขุดทั้งถ่าย <laughs> ถ่ายทำเองแสดงเอง <laughs> มันเลยเป็นแบบนี้ละ โอ้ย มาใกล้หลายบ่เห็น เห็นตัวจิโปมมาติ เห็นแต่มือมาติ ตอนขุดเด้อจ้ะ ให้เบิ่งตอนเห็นโตโลด จั่งบ่ได้ถ่าเสียเวลา โอ้ย ขี้กระเดียนมีแต่ตัวใหญ่ โอ้โถ ขี้กระเดียนแหม พี่ลึก ใหญ่คัก ตัวเดียวนี่บ่ โอ้ย ฮูจิโป่มตัวแม่มันเลิกกว่าจิโป่มตัวผู้เนาะ โอ้ย พุ้น คอนโดเพิ่น เลิกลงไปใต้ดินพุ้นนะ ตัวผู้อีกแล้ว โอ้ย <laughs> ดีด ใส่ละ ไต่ขึ้นมา ปึ๊บ งาไม้ งาไม้ซูนกล้องมาหันได้ขวกขวกมาหนึ่ง ปึ๊บ ฮูมันเลิก เสียมขวดขึ้นมาเลย <laughs> ขุดแบบบ่เห็นเนี่ย ขุดบ่เห็นพี่น้อง จักขึ้นมาแต่ตอนใด โอ้ย ตื้นโอ้ย เลิก โอ้ย บังเงาคนนี้ยังเห็นชัด เอ้ย เมือแล้วจ้าพี่น้อง พอเซามีแฮงอยู่ฮ่มพอได้กิน ได้ร้อยส่ำมื้อนั่นล่ะ ส่ำมื้อนั่นล่ะ บ่เอาไปหลาย พอได้กิน พอได้อยู่จ้ะ โอ้ย เมื่อย ฮูเลิกฮูตื้น คันฮูเลิกได้โต ได้สองโตก็ไคอยู่ ได้ฮูละสองโตสามโตจั่งซี้แหม ก็ไคอยู่ บ่เมื่อยปานใด เฮ้ย หาอยู่หากินเนาะ ไปละบัดนี้ เมือได้บัดนี้ งัวยืนแนมมึง <laughs> งัวยืนแนมมึงหน้าข่อยอยู่ทางหลัง ไปละ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณที่ฮักกันแพงกัน ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมารับชม ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเด้อพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มาจ้ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันจ้ะ ยอดวิวก็น้อยหน่อยดอก เก็บเห็ดแล้วก็แล้ว เฮ็ดอิหยังแล้วก็แล้ว ก็อย่างหัวมันดอกเนาะ ว่าแต่ได้มาเว้ามาจากันเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย งัวยืนแนมมึงหน้าข่อย เอาอีนายนี่บอกกับผู้ใดว่าซั่น หูตีหม่องกลางอยู่พุ้น ว่าสิให้เข้ากล้องนำ พัดหันดากใส่จ้อย กินหญ้าเซยแล้วบัดนี้ งัว งัว งัวเอ้ย ว่าหั่นเพิ่นหูตีหม่องกลางอยู่ว่าหั่น <laughs> ตื่นคือใดบุนี่